ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ อากาศเริ่มมาเย็นสักนิดหนึ่งนะครับเป็นวัน ศุกร์นะครับ มีนานะครับก็ยังมีฝนลงด้วยนะครับ ทั้งมีฝน ลงประปรายนะครับ แล้วก็ เช้านี้หมอกลงจัดอากาศเย็น ลงมาลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เลยตอนเช้านี้นะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ยิงน้ำทุเรียนนะครับอย่างน้อยก็ยี่สิบนาทีนะครับ ประมาณนี้ กำลังยิงน้ำใส่ ทุเรียนเล็กๆอยู่นะครับผ่านไปก็สิบห้านาทีแล้วอีกสักสิบห้านาทีคงจะหยุดนะครับ ในลักษณะของการยิงน้ำสปริงเกอร์อยู่ประมาณนี้ ในเรื่องของน้ำนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนเล็กหกเดือนถึง เริ่มปลูกนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกยันจนถึงหนึ่งปีนะครับจะต้นประมาณนี้หนึ่งเมตรบ้างเมตรครึ่งบ้าง ก็ถือว่าเป็นทุเรียนใหม่นะครับ ที่ ยังอยู่ในช่วงที่ จะต้องดูแลในเรื่องของการรดน้ำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบลิตรถึงสี่สิบลิตรนะครับเราจะรู้ได้ไงจากหัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับสมาชิกก็จะคล้ายๆกันนะครับเนี่ย จะเป็นของผมใช้หัวงูเห่าอยู่นะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นหัวงูเห่า ทุกหัวนะครับ ก็เป็นหัวงูเห่าตรงนี้นะครับเราวัดจาก แรงดันของน้ำนะครับ หรือแล้วก็กะโดยปริมาณที่ใช้เครื่องวัดเครื่องตวงเอานะครับ เท่าที่ผมทำการทดสอบหัวงูเห่าประมาณนี้ผมจะเปิดประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แรงเกินนี้ก็ยังสามารถที่จะบิดได้อยู่นะครับก็อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าองศา เอ่อถ้าใช้เครื่องวัดเครื่องตวงก็อยู่ประมาณสักสามสิบลิตรนะครับ ประมาณนี้ สามสิบลิตรก็บัวหนึ่งก็ประมาณ ห้าหก ลิตรประมาณนั้นนะครับราดลงไป ถ้ายิง สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรนะครับ รับรองว่ามันไม่แฉะเนื่องจากว่าเรายกโคกครับ พอเรายกโคกมันก็เหมือนกับเราลดน้ำใส่ ที่เป็นที่เป็นตะเข่งนะครับมันก็สามารถระบายน้ำออกได้ดีนะครับโดยปกติทุเรียนนั้นนะครับจะชอบในเรื่องของการที่ รากเขาถูกน้ำล้างนะครับล้างรากนะครับนั่นคือจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วนะครับก็คือให้ฉ่ำนะครับฉ่ำก็คือ คำว่าฉ่ำ คือไม่ไม่แฉะนะครับแฉะก็หมายถึงว่าน้ำมันขังนะครับน้ำขังนี่คือไม่โอเคนะครับแต่ถ้าฉ่ำก็คือลดน้ำไม่มากเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็สังเกตได้ว่าน้ำมันซึมหนีได้นะครับมันล้างรากมันไหลหนีได้นะครับไม่เจิ่งนองไม่ขังไม่แฉะไม่ไม่มองเห็นน้ำที่มันแฉะอยู่ตรงโคนนะครับถ้าอย่างนั้น รากเขาจะไม่ได้รับอากาศพอไม่ได้รับอากาศโอกาสที่จะเป็นเชื้อรามีค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นยิงอย่างนี้ของผมก็ยกโคกนะครับแล้วก็ดินปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้นะครับก็จะทำเนินไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วให้มันเอียงพอเรายิงน้ำเยอะๆเราก็ไม่ต้องวิตกกังวลว่ามันจะแฉะหรือฉ่ำน้ำนะครับมันก็จะไหลซึมหนีโดยเฉพาะที่วัสดุที่เราผสมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแกลบนะครับที่เราหมักไว้หรือขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ดินที่เรา นำมาผสมนะครับ พอเรามา เทรอบๆไว้หรือช่วงที่เราขยายโคนก็ดีนะครับขยายโคนออกมาเรื่อยๆนะครับพอทุเรียน ขยายโคนจากอะไรขยายจากใบพวกนี้ครับถ้ายอดมันขยับออกมาก็แสดงว่ารากมันมาไกลเราต้องขยายโคนนะครับเสริมดินไปเรื่อยๆนะครับสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งแล้วแต่ ระยะเวลานะครับว่าเราจะ มีเวลาช่วงไหนอย่างไรแล้วก็ขณะเดียวกันก็ทุเรียนนะครับมัน ดูยอดดูอะไรมันเดินแล้วกิ่งก้านมันยาวแค่ไหนนะครับเราก็ขยายอันนี้ผมต้องขยายนะครับต้องน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ เอาเอาหินพวกนี้ออกแล้วขยายเพราะเพราะยอดมันเลยแล้วครับ มันเลยแล้วก็ก็ต้องขยับขยายโคกออกมานะครับเพื่อรองรับรากใหม่ของเขาก็ประมาณนี้นะครับ ก็รดน้ำก็อยู่ประมาณนี้ ดูสภาพของ ทุเรียนนะครับ ต้นนี้นะครับ มีเพื่อนสมาชิกถามเอ๊ะทำไมปลูกข้างชิดรั้วจังนะครับเนี่ยก็ชิดจริงๆนะครับห่างประมาณเมตรเดียวนะครับ ก็ผมไม่มีที่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะทำเป็นเป็นเป็นไม้ประดับนะครับไม้ประดับ นะครับออกนอกบริเวณรั้วนี่แหละนะครับทั้งทางเข้าทางออกนะครับทางออกบ้านเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ ต้นต้น นี่ครับไทรไทรเกาหลีนะครับผมตัดมาแล้วซื้อซื้อต้นละห้า สิบถึงแปดสิบบาทนะครับพอมาปลูกแล้วมันดูเหมือนมันไม่ได้ประโยชน์นะครับมันมันมันก็เขียวอยู่ มันก็เขียวแต่ว่า มันดูเหมือนไม่ได้ประโยชน์อะไรมากนัก ก็เลยทิ้งก็ขุดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็มาลงทุเรียนทุเรียนมันก็มีความสุขทางใจด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นไม้ประดับนะครับไม่ได้ไปสนใจในเรื่องที่ว่าจะเอาลูกมันนะครับ แล้วก็เพื่อให้คนเข้ามาดูมาศึกษาว่าเอ๊ะเราปลูก คือปลูกเล่นๆมันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ในเรื่องของใบนะครับจากใบที่ผมฉีด ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับหนักในเรื่องของส่วนผสมมันเยอะนะครับ ในเรื่องของอ่ามันเกินโดสนะครับพอเกินโดสแล้วใบมันจะห่อไปด้านหลังนะครับใบโดยเฉพาะใบอ่อนเนี่ยมันเริ่มคลี่คืนแล้วครับผมเดินดูทุกเช้าเลยมันห่อไปอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้มันจะห่ออย่างนี้ พอสองสามวันมานะครับสารเคมีมันลดลงนะครับสารเคมีมันเริ่มที่จะจางมันก็ค่อยคลายนะครับไม่ร่วงนะครับเนื่องจากมันไม่เกินโดสมากนะครับเพราะว่าสาเหตุที่เกินโดสแล้วก็ ใส่หลายอย่างด้วยนะครับผมใส่ในเรื่องของสาหร่ายและอะมิโนแล้วก็อาหารรองเสริมแล้วก็บวกซิงค์นะครับซิงค์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่เข้าไปหลายอย่าง ก็จะไปเกินโดสในเรื่องของ อาหารรองเสริมนะครับผมเทเอา เนื่องจากว่าสลิงมันมันมันหาซื้อไม่ทันนะครับไอ้ที่ลูกยางมันดึงขึ้นนะครับมันขาดนะครับก็เลยกะเอาพอกะเกินโดสจริงๆนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ถึงกับใบร่วงไม่ถึงกับใบไหม้แต่ใบบิดนะครับใบบิดใบงออยู่ กรณีแบบนี้ผมก็เลยเติมซิงค์นะครับเพราะว่า น้ำค้างยังมีอยู่นะครับยังมีน้ำอยู่นะครับอากาศแปรปรวนนะครับนี่ก็ยังเปียกๆอยู่นะครับเพื่อนสมาชิกมองเห็นไหมไม่เห็น นะครับ ซูม ซูมได้ไม่ดีกล้องซูมได้ไม่ดีนะครับก็จะมีน้ำค้างนะครับถ้ามีน้ำค้างอย่างนี้ก็ระวังอย่างเดียวเอ่อก็คือในเรื่องของเชื้อรานะครับเพราะเชื้อราเวลากลางวันอากาศร้อนจัดนะครับ แล้วกลางคืนหรือตอนเย็นๆอากาศเริ่มเย็นนะครับตอนเช้าก็จะมีน้ำค้างถ้าเป็นอย่างนี้ส่วนมากมันจะเป็นเชื้อรานะครับมันจะมีเชื้อราลงทางใบ เพราะว่าเวลาลมพัดผ่านมานะครับอาจจะมีฝุ่นมาเกาะตรงนี้นะครับพอมาเกาะมันเกาะได้เพราะเพราะมันมีน้ำอย่างนี้แหละครับมันมีน้ำค้าง มันมีน้ำค้าง ซูมไม่เห็นครับ แต่มันก็เปียกนะครับใบมันเปียกอยู่แล้วมีฝุ่นพอฝุ่นมาปุ๊บก็จะทำให้เกิดเชื้อราเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ในเรื่องของยาเชื้อรานะครับอย่างน้อยก็เดือนละครั้งนะครับฉีดทางใบอ่าไม่ว่าจะเป็น ที่ที่ของผมฉีดผมใช้เฮกซาโคโนโซลนะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรประมาณนี้นะครับ ก็ก็ฉีดเพื่อรักษาล้างใบด้วยนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ฉีดในเรื่องของธาตุซิงค์สังกะสีนะครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างแปรปรวนพอสมควรยอดใบยังยังไม่สวยเลยครับขณะที่เราดูแลดีนะครับ เห็นดูเหมือนจะเป็นเชื้อราด้วยนะครับเดือนนึงแล้วที่ยังไม่ได้ฉีดในเรื่องของ ยาเชื้อรา พอดีสังเกตใบว่าก็พอรับได้นะครับมันยังไม่ออกอาการก็เลยยังไม่ได้ฉีด ฉีดเฉพาะฮอร์โมนกับยาที่เป็น ดูแลรักษายอดใบก็คือ พวกที่เป็นเพลี้ยต่างๆนะครับ ก็ฉีดไปอยู่ฟิโพนิลนะครับฟิโพนิล บางยอดมันก็ไม่สวยงามนะครับ ใบก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ ส่วนปุ๋ยนี้ผมไม่ได้ใส่เป็นเดือนแล้วนะครับผมผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็ เพราะว่าผม ทำส่วนผสมนะครับ ในเรื่องของดินพร้อมปลูก ผมปรุงอย่างดีแล้วผม <coughs> คำนวณว่าอาหารทางดินมันพอนะครับเนื่องจากว่าดินที่ผม ใส่นั้นนะครับที่ผมเอามาเสริมโคกเนี่ยผมใส่ในเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์ผมเน้นปุ๋ยอินทรีย์นะครับทุเรียนเล็กอย่างนี้ย้ำในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เพราะผมเคยใช้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีรู้สึกว่าพอเราลดน้ำไม่ถึงเนี่ยนะครับพอลดน้ำไม่ถึงใบมันจะไหม้นะครับ กรณีอย่างที่เห็นมันยังเป็นใบเก่าที่ไม่ให้เห็นอยู่เนี่ย ประมาณนี้นะครับมันจะไหม้แบบนี้นะครับเนี่ยใบเก่าๆเนี่ยเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วผมใส่ หกสามสามกับสิบสอง สิบสองสามสามนะครับผมก็เลยลดมานะครับก็เอามาเป็นอินทรีย์ไปก่อนเพราะอากาศมันร้อน นะครับอากาศร้อนจัดอากาศหนาวจัดอะไรเงี้ยมันก็ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรดน้ำนะครับถ้าเรารดน้ำไม่ถึงนะครับ แล้ว อาการใบไหม้เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่คือเกิดจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอินทรีย์เคมีผมเดือนแรกๆตอนฤดูหนาวผมใช้สิบสอง สามสามครับพอใบไหม้ปุ๊บผมก็มาลดเป็นหก สามสาม พอหก สามสาม มันก็ยังมีอาการที่เหมือนกับไหม้อยู่นะครับสังเกตดูจากใบใหม่นะครับมันก็จะไหม้อย่างนี้ก็เลยเเห็นว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับผมก็เลยใช้เป็นอินทรีย์อย่างเดียวครับก็รอฤดูฝนนะครับอาจจะเป็นพฤษภาหรือมิถุนาถ้าฤดูฝนมาถึงก็สามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้และอีกอย่างหนึ่งก็มองดูตามสภาพ ว่าทุเรียนเราไม่ได้ขาดปุ๋ยนะครับเพราะว่าเราก็ให้ทางใบด้วยนะครับให้ทางใบก็เป็นที่เป็น ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยเกล็ดอย่างนี้เราก็ใส่เสริมเติมไปก็เลี้ยงไปก่อนนะครับให้พ้นในเรื่องของฤดูหนาวกับฤดูร้อนไปก่อนข้ามข้ามข้ามวิกฤตตรงนี้ไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาเล่นดิน ในเรื่องของทางดินนะครับ ในส่วนนี้ก็ รักษายอดใบไปก่อนนะครับมันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ทุเรียนประมาณนี้หนึ่งปีก็สูงเกือบสองเมตรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เมตรเศษๆประมาณนี้แหละเพราะว่า ริมรั้วของผมนี่สูง หนึ่ง ร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เขาก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับก็เกือบจะสองเมตรก็พอรับได้นะครับในในเรื่องของยอดใบก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับที่จะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิก สำหรับเช้านี้นานๆครั้งจะได้มีโอกาสได้ทำคลิปก่อนจะไปทำงานสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ